ขอบคุณครับ
กินข้าวไหม
เธอกินหรือยัง
ยัง
กินสิกินด้วย กันสิ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาส่งให้กิน
ขอบคุณนะ
ชานมไข่มุก
ขอบคุณครับอะไรจังอะไรอะไร แอบเจ้านายดูพิธีกรเลยเนี่ยกินอะไรมาทำไมหล่อจัง ไม่เห็นนี่พิงพลอย
จากหัวหินอยู่ตรงไหน
อันนี้พิงพลอย
ครึ่งทางจากหัวหิน
พระรามเก้า
เอ้ยพระรามสองฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีครับ ง่วงนอนเนาะจริงๆแล้วอะไหม
หัวหินไหม
ง่วงนอนไหม
นี่ไง
ตื่นเต้นปะ
โยยังไม่หมด
ใช่นี่ก็วะ
ไม่น่า
เออ
ไม่รู้
เก่งมาก
ว่ามีอันเนี้ย
พี่ยูเชียร์หมายเลขอะไร
เอากาแฟเปล่า
อืม
แต่ตาแดงนะเรา
ขอบคุณคุณการขอบคุณคุณออมเล็ตครับ สวยจุง
ยายไปซื้อกาแฟหรอ
ออกไปสั่งก็โตด้วย
เป็นไงพิธีกรครั้งแรกของผม ก็ไม่ธรรมดา ก็ได้อะก็ได้การเลยอะก็ไปต่อได้อะ
เข้ารอบ100ใช่ไหม
พี่รามอยากได้บ้างอ่ะ
วันนี้สวยหล่อมากครับแล้วพี่ตั๊กกินข้าวยัง
กำลังจะไปกิน
ไปกินข้างนอกเหรอ
ไม่แต่ของหนูก็มีนะของหนูก็มีข้าวนะ
หนูกินเบอร์เกอร์ไปแล้ว
อ๋อ
อืม
นี่ไงอีบอลลากลงมา
พี่บอลเอาอะไรมาน่ะ
โจรสลัด
ของพิงค์เหรอ
ใช่พี่หนูจิ้มมาแต่พี่
อ๋อผมไม่กิน
ผมจิ้มแล้วมาแล้วมันจะมีอันเนี้ยที่ผมเตรียมให้แล้วส้มตำ
ส้มตำ
จะเป็นนี่ไง
ไม่เอากินส้มตำด้วยกันดิ
มีส้มตำไหม
โคกนึงของน้อง
เออ หล่อปะครับเจ้าโอ้ยขอบคุณครับ
อาจารย์มึงจะเป็นพิธีกรกินตับของเราได้
ได้พิธีกรกินปูปลาร้าได้ปะโทษ <laughs> พิธีกรห้ามกินปูปลาร้า อยู่สวยกว่าพิงค์แล้วครับ ไอดอล เล Love Forever อยากเห็นหน้าน้องพิงค์ ไม่ให้ดูหรอก <laughs> บ่ให้เบิง
ไอโยเข้าแล้ว ไอโย เดี๋ยว
เธอไม่กินหรอ
แค่นี้แหละ
มีเยอะแยะ
ไปชมกันต่อนะฝากดูด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ
มันอยู่ยาวเลยใช่ไหม
การไลฟ์อ่ะ
อีกยาวเลยใช่ไหม
ไม่ยาวใช่เสร็จ เป็นพระเอกแป๊บเดียว อยากเห็นน้องพิงขาวก็ไปดูในอินสตาแกรมตัวเนาะห่วยจะไปถ่ายข้าเจ้าได้จังไดล่ะถ้าข้าเจ้าอยากออกข้าเจ้าก็จะเดินมาเองแม่นบ่ล่ะเราจะไป เทเลอร์ทะล่าไปถ่ายข้าเจ้าข้าเจ้ามันก็ผิด PDPA ตัวเนาะเคยเบิ่งว่าล่ะ PDPA น่ะกฎหมายน่ะเขาฟ้องขึ้นมาช่วยจ่ายไหม พิงพลอยฟ้องขึ้นมาน่ะแย่เลยนะ งานไม่มีด้วยช่วงนี้ไม่มีตังค์จ่ายเลยเนี่ย ถูกต้องไหม หวัดดีพี่ตั๊กคนสวยพี่ตั๊กก็ถ่ายไม่ได้ พี่ตั๊กฟ้อง PDPA ขึ้นมาเลยยุ่งเลยเสียตังค์กี่บาท PDPA เนี่ย ฮะ
นั่นดิเป็นแสนปะ
เป็นแสนพูดนะ
เป็นแสนได้ปะ
เป็นแสนเลยเหรอ <laughs> ถ่ายดูในผมนี่แหละ <laughs> เอาส่งของขวัญมาให้ถึงแสนเอาเดี๋ยวจะเอาตังค์ไปจ่ายเขา
UGH
สวัสดีพี่บอลด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องพิงค์ใจดีค่ะ
มาทำไม
เอาพิงมือนี้ว่า
ดูแค่ยูโรก็คุ้มแล้วคนรอ เอานี่ดูผ่านนะนี่อ่ะ โอเคพอแล้ว
น้องทำเอง
ใช่
โอ้กินตับกหุ่งไหม
หอมมะ
เอาเฮ็ดรับหน่อย
ถึงมือใครไม่รู้
ตอน19ม้วนเสร็จปุ๊บแล้วก็บีบออก
คิดถึงโมเมนต์ยูการ555 หล่อแท้
ใช่เขาลงไปแล้วไง
น่ารัก
อืม
อีกเบรกหนึ่งเหรอเธอใช่ เข้าไปประมาณบ่ายโมง 20ครับ
กลิ่นออกแล้ว
เหลืออีกประมาณ50คนมั้ง
เข้าอ่ะ
เหลือ50คนแล้วก็ประกาศแล้ว
เล็กไปเรื่อย
เนี่ยน้องการเข้ามาใช่ไหม หล่อตลอดเลยนั่นยังไง จริง
ฉันกินอันนี้นะ
เอาไปกินเลยเอาไปกินเลย
ใช่ค่ะหนูพูดทันที
ติดตามละครทุกเรื่องของพี่ค่ะขอบคุณค่ะ ตื่นเต้นไหมแต่หนูดูเป็นธรรมชาติลื่นไหลมาก นั่นไงเห็นไหม
ไม่ค่อยได้กินข้าวเลยเหรอลูก
จริง
กินแต่
เฮ้ยเอาตำหูป่ะ
ว่าจ้ะ
ตำไทย
เดี๋ยวไปแจมจ้ะ
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ยตำหูป่ะปุ้มปุ้ย
อ๋อนี่เรียกแม่เหรอ
เรียกแม่
เอา ปุ้มปุ้ยไม่อยู่
เพื่อนกัน
เจอกันบ้างโป่ง เหมือนมือฮื้อครับ มือฮื้อไปบันโป่งครับไปเตะบอล
ๆเมื่อคือแปลว่าอะไรคะ
มือฮือแปลว่าไม่รู้
อืม
ตอบภาษา
เบ้าดี ก็กินข้าวกันสันกินข้าวเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแล้วเขามาอะไรไหม เดี๋ยวผมจะไปเห็นงานเป็นพิธีกรเบ้าแบบทวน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 เอาสิบ่เดี๋ยวแบบไล่สดมันบ่เฮาไล่อันไทยซูเปอร์โมเดลเฮาสิเบ้าอีสานเลย เพราะว่าจังหวะเฮาจับไม่นี่เขาเบรกบ่ได้เขาคัดบ่ได้อยู่แล้ว เฮาก็เว้าไปเลยบาดนี่ เอาเด้อพี่น้องเขากลับมาสู่อันไทยซูเปอร์โมเดลปี 2024 เด้อป๊าดเดี๋ยวนี้เข้มข้นมากครับเอาอ่านสคริปต์สู่เบิ่งเป็นภาษาอีสานเนาะ เอาเบิ่งโลด ใช่ละ เย่กลับเข้าสู่การ casting ค้นหาบัดนี้32 ผู้เข้ารอบสุดท้ายของการประกวด Thai Supermodel 2024 เด้อบัดนี้ เมื่อเช้านี้ก็ผ่านมานะครับข้างคณะกรรมการเนี่ยก็ได้ casting ผู้ผ่านเข้ารอบไป100 คนแล้วครับ สำหรับช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นการ casting ผู้ ผ่านเข้ารอบอีกประมาณ85 คน ซึ่งคณะกรรมการเนี่ยก็มีแบบเป็นทีมในแก่คุณพุทธธิดา ศิระฉายาผู้ผลิตละครช่อง 7 HD บริษัทสกายเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
รอบนี้เราอ่ะจริง
เอ้า
ได้เหรอคะ
เป็นยังไงเอาวะเหนียว
คือค่อนข้างที่จะไปค่อนข้าง27แล้ว
27ไปแล้ว
คันว่าจังซี่เอา
เสียดาย
เรียบร้อย
เชียร์นะเราประกวด
บ่ได้ไปต่อ
แล้วลูกสวยที่สุดประเทศสวยที่สุด
อิลิ บ่ได้ไปต่อ
เนยดวงมาดีอีเนยมันทำบุญมาดีมันมูเยอะ
เขาคัดเลยเปลี่ยนพิธีกรเลย
เนยมูเยอะหน่อย มีติดเอา
คุณตั้มไม่มาหรือคุณตั้มบ่ได้มาครับ คุณตั้มกลับร้อยเอ็ด ปีนี้รอบตัดสินเมื่อไหร่เดี๋ยวเปิดเบิ่งกันนะครับ
ฉันเผ็ดมากเลยอ่ะ
เมื่อไหร่ ฮะ
2 ตุลาปะ
บ่า2 ตุลา ประกาศ2 ตุลาคม ที่ทูไอคอนฮอลล์ชั้น 7 ไอคอนสยาม โดยจะเป็นปีแรกที่ถ่ายทอดสดในช่วงเวลา prime time พุ่นเด้ ตั้งแต่เวลา 20:35 น.แล้วฮอด 4 ทุ่มครึ่งพุ่นนี่ สุดยอด ถ้าเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ final จะได้มาโอ้ย final จะไปได้ไงล่ะ final เขาก็เอามืออาชีพตัวเนาะของเขาเป็นมือสมัครเล่นไหมก็มารอบแบบคัดเลือกนี่แหละ เดี๋ยวงานเขาที่พัง JV เอาแล้ว แม่นบ่ล่ะ ถ่ายทอดสดกี่โมงทางช่อง 5 ใช่ไหมครับโอ้ย
ไปร่วมงานได้นะ
ก็บอกว่าอยู่ช่อง 7หน่อย จังไหนคุณลุง เป็นคนจังหวัดอะไรลูกเป็นคนจังหวัดอุดรธานีครับ
มันไม่กินข้าว
ฮะ
มันไม่กินข้าว
เดี๋ยวกินไล่สดอยู่ครับคุณลุง
โอ้โห ป้อนให้ไหม
โอ้ไม่เป็นไรเกรงใจ
ป้อนไปด้วยป้อนไปด้วย
เกรงใจแหม เจ้าคือรอแท้อายุโอ้ยขอบคุณครับ ยูโรหล่อขึ้นเหมือนเดิม มันแปลว่าอะไรเนี่ย ยูโรหล่อขึ้นเหมือนเดิม มันตรงกันข้ามกันได้นี่อีหลี จากโม่งครับอย่างก็ รอชมโอ้ย อีก ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง อันคัดเลือก คนที่เหลือเนาะ กินข้าวแล้วไปเนาะพี่น้องเลย ขอบคุณดอกกุหลาบครับบอกมาตรงโดนนี่แหละมีดอกกุหลาบอยู่ดอกเดียวเป็นยังไงเอา สนุกสนานเก่งมากเลยพี่แอม
สี่เบรก ไม่ไหวเลยยาย
เอาจริงๆบ้านฉันชอบหมด
กินแล้วจ้า
เออมันสวยหมดเลยอ่ะ
แต่ฉันเอารูปนี้ขึ้นก่อน
ยูพิงนี่แหละกับยูพิงนี่เด้เอานี่โอ้
มัน
ไปรีทายเขาเจ้า
อันนี้ ฉันไม่ชอบเวลาถ่ายรูปเราแบบ
เขาเรียกว่า
มาก
สวัสดีค่ะไม่ค่อยได้ไลน์เหรอไลท์ไม่เป็นไลน์ไลท์ขอบคุณไอศกรีม ขอบคุณหมวกขอบคุณ ดอกลีลาวลี
ดูแล้วก็แบบเปียด
เออ เฮ้ยเนี่ยฉันเอารูปนี้ขึ้น
อยู่ดีๆก็ได้พื้นที่เยอะขึ้นมา
แต่แกเอารูปนั้นน่ารักดี รูปจับผมไม่ได้เออเออ อืม
ลงเลยเนาะ
เออลงสดๆร้อน
ว่าวหลาย นั่นเอง
เปลี่ยนแบบ
โอ้อย่าส่งของขวัญมาหลายหลาย พอละลาของขวัญก็ได้เนาะโอ้ย ของขวัญก็หลายโพด ส่งมาอันจักน้อยคู่ละอันสองอันก็พอแล้วอย่าส่งมาหลายปานนั้น
ๆเอานะ
อวยพรวันเกิดให้หน่อยได้ไหมคะ
เอากินแล้วเหรอ
Happy Birthday ครับอยากดูลวงแล้วปักหมุดรอเลยทางนี้เอา ถ่าไปก่อนครับ
ตอนนี้กินกี่กล่อง
เรื่องแรกท่านในอ่อนโยนไฟน้ำค้างนี่ก็ได้ ทาไฟน้ำค้างก่อนนะครับ กำลังวุ่นวายเลยตอนนี้
กินนมโอ๊ต เออปั่น
เอาไปกินเลย
โอ๊ตอร่อย
จะกินเหรอ มาดิเอา
ไม่กินอ่ะ
กินเดี๋ยวก็เอาไปกินก่อนนะ ผมไลฟ์สดอยู่ เดือนหน้าก็วันเกิดยูแล้ว แมนเอาลองส่งของขวัญวันเกิดมาดูซิอะเขาเรียกว่าทดสอบ เอาลองเบิ่งจากเค้กจากก่อนนะ สู้มากแอบเจ้านายมาดูพิธีกรต่ออีกรอบเอาคิดถึงยูทิจัง มาแสดงหนังกับฮยองจินบอไอ โอ้ฮยองจินคือผู้ใดล่ะเนาะบาทนี่
กินยาก
ยังไม่ทันได้กินเลยไลฟ์สดอยู่
ไฮไลท์
<laughs> ไลฟ์คู่ยูพิงหน่อยพิงกินนั่น เอียงเกาะ
กินแลบกินโล
เอากินซูเบิงพี่น้องเด้อบาทนี้เด้อเอา จะกินข้าวแล้วเอา อ๋อเฮีย
อุ้ยแสบคอ
เอาบักจินมันชื่ออันฮยองจินบ่
เออ
ชื่อกะเทโพด
แต่ก่อนฉันกินเผ็ดมากเลยนะย่า
ฮยอง
แม่กินยัง
ฮยองยูนี่
เออเหมือนกัน ใช่ป้าฉันลงรูปนี้ป้า
ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับ
พี่แอมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อมาดิเด้อเอาตำบักฮุงครับพี่น้องแต่ว่าเป็นตำไทย
เจรูปนี้ป้า
ตำไทยแลนด์
เออรูปเดียวกัน
คนละคน
ก็ไม่เป็นไร
อันนี้เขาเรียกว่าตำ
ก็ไม่เป็นไรแต่ฉันว่ารูปนี้
จากไทยแลนด์
ย้ายลงไม่เอารูปนั้นแหละ
เพราะว่าการเป็นพิธีกร
รูปแรก
ใครนะ
ห้ามกินตำปูปลาร้า เดี๋ยวไมค์เขาจะเน่าเอา
อืมเอาไปเถอะ
จะเอาใช่ไหม
อืม
แล้วมันจะอร่อยไหมล่ะ
เออ พอแล้ว
เอากุ้งไปผมไม่กินกุ้ง
เอา
อ่ะโอเค
thank you
ไป โอ้ยรีบๆใส่เสื้อเลยเอาทำไมอ่ะโดนแบนเหรอ
น้องก็บอก แม่ไปไหนอ่ะ
อืม
นี่ไงแต่งตัวให้น้องแล้วปิด
อืม
น่ารัก ปิดนี้รูปนี้ลงโชว์
อันนี้คือเป็นแห้งๆแท้ เป็นแห้งๆบ่เป็นตะกินเลย
ตั้งเขาอ่ะ
บ่มากินอันแห้งๆเนาะ อันนี้แบบพริกใจไปปั๊บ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  อืม นี่อ่ะ อืม อืม โห แห้งโทษ
พี่ไอซ์เขาไปหากันนั่น
กินแห้งๆไม่เป็น มันแหกคอ ไปรอบอก่อนนะคะบาย รอบอคืออะไรเนาะบัดนี้รอบอไปรบเหรอ
โรงพยาบาลไหม
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลรอพอ ใช่ไหม
รอพอ หลวงปู่
ไปรอบอไปหลวงปู่อะไรล่ะพ่อ
ฮัลโหล ออกไปข้างนอกเหรอ อุ้ยนึกว่าไปข้างหน้าจะฝากซื้อชาเย็นหน่อยอยากกินชาเย็น
กินแค่ตำไทยก็พอแล้ว
โทรหาแล้วไม่รับนึกว่าไปด้วยกัน
กินแค่มะละกอ
ไป
อืม
ผู้บอล
ครับ
ผมกินไม่คำยอมผมไม่ชอบอ่ะ
อันไหน อันนี้อยาก
มันแห้งอ่ะ
เอาราด
ไม่เอาละ
แม่
เอาอะไรเอาข้าวหน้าไหม
ฝากซื้อชาเย็นหน่อยชาเย็นก่อน
จะได้อ่ะ
อุ้ยต้องรอ
นอน
เอาไหม
ผมกินไปคำเดียวเอง
ของใครไม่ไออ่ะ
ไม่ไม่ไม่เอาร้าน บางก็ได้ที่อยู่
สวัสดีค่ะยูโรกินข้าวหน้าอร่อยจังหมูกินอะไร
เออเออชาเย็นแม่แม่เขา
ตำไทยครับ
โยสวัสดี
ขายกล้วยทอดปะ เออเอาแล้วก็ขอ
พี่บอลเอาไปไหม
ไม่ว่ะ
เศษถั่วทอดไปด้วยนะ
พี่ ได้กับหนมแล้วแม่อันนั้น
มักลา
อยู่ในโต๊ะแล้ว
อย่างก่อน
เออเศษถั่วทอด
แซ่บบอแซ่บเนาะ
เออเศษแป้ง
ยังเลยดี
มันยังไม่เห็นงานครับ
เจเอากินใครเรียก
ของเขาอยู่ในห้อง
น้องพิงค์
มาแล้ว
น้องพิงค์อะไรอ่ะ ชอบคลิปที่ว่ายน้ำจัง มันซีออกห้อนทางเดอร์ พี่สูงเท่าไหร่พี่สูง180ครับ
พี่สูง3 เมตร
โอ้ พิงพลอยสูง3 เมตร นี่คนหรืออะไร
บอกวิธีที่สูง บอกวิธีที่สูง
ทำยังไง
มีข้อดีแม่
อันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับสำหรับใครที่ตัวไม่สูง แล้วอยากตัวสูงนะครับ ให้กลับบ้านไปแล้ว เอาไม้ ฟาดคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ แล้วคุณจะสูง8 เมตร แต่ปากคุณจะ เท่ารูเข็มนะฮะ แล้วคุณจะหน้าเดฟด้วย <laughs> คุณจะหน้าเดฟเป็นหน้าเหมือนยุงนะฮะ
แล้วก็จะผอม
แล้วก็จะผอมแล้วก็จะผอมด้วยไปตีพ่อตีแม่เลยนะครับ <laughs> คุณจะตัวสูง3 เมตร 80
พี่ยู
<laughs> ขา
จังวันนี้
ยังไงคะน้องฟ้า
หล่อจังวันนี้
ขอบคุณนะน้องฟ้า ฉันชอบมันมากมันน่ารัก ชอบไปล่ะพิงพลอยอยู่ไหนพิงพลอยไม่ได้มาครับวันนี้
นี่กับช่องกลางไง ช่องกลางอ่ะกินข้าว เร็ว
เพื่อ น้องพิงค์ชอบแมวครับ น้องพิงค์ชอบแมว น้องพิงค์ชอบอุ๊ยขอบคุณน้ำพุครับ น้องพิงค์ชอบแมวมากๆเลย ถ้าใครอยากเห็นน้องพิงค์เอาแมวมาครับ
คุณนะ
พี่ยูโรตัวอะไรกัดไหล เป็นปานครับ เป็นปาน ถ่ายเรื่องไฟน้ำค้างอยู่เหรอโอ้ยถ่ายจบไปปีกว่าแล้ว พิธีกรหล่อกว่าผู้เข้าประกวดแน่ๆโอ้ยอย่าไปเทียบน้องๆเลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณดา
ปักสันคือ ปักสันคือ
มาดูครั้งแรกค่ะไลฟ์ครั้งแรกเหมือนกันม.ปลายพี่สูงเท่าไหร่ม.ปลายเหรอ ประมาณ170มั้งครับ
ทำแล้ว สุดท้ายวันที่3เมื่อวานก่อนว่า
อันนี้มันคือน้ำอะไรวะ อ๋อน้ำจากโรงพยาบาลเหรอ
เอาไปใส่บ้านระหว่าง
กินหรือยัง
นี่นะ
เอ้าแล้วเธอสั่งข้าวทุกคนเหรอเธอไม่กินข้าว
ใช่ฉันกินแบบ
เธอทรยศ
งานอะไรวันนี้งานประกวด Thai Supermodel อ้าว น้องปุ้มปุ้ยน่ารักเชียร์ วันนี้คุณส่งมุกให้อะไร ไม่ทันครับโทษที สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณนิพา Hello Hello Jasmine Santana Hello สวัสดีครับ สวัสดีคุณชานมด้วยเจ้ากับรอโพดอิมบอลละค่ะ บ่ายโมง 15ฮะ พิงพลอย standby บ่ายโมง 15นะลูก ได้ไหมถนัดไหม ขอบคุณครับ ถ่ายรูปมาจริตพี่กระเทยแหงเอา ผมเป็นทานวีสแมนเหรอเขาบอกว่าเราจริตเป็นกระเทยแหง ผู้เข้าประกวดทานวีแมนคนต่อไป
เราสวยไง ได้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 
<laughs>
โอ้ยเลิกไปหมดแล้ว
อยากฟังอายูโรร้องเพลงเอาเพลงอย่างครับ อยากฟังเพลงอย่างเหรอลองบอกมาดู ยูนิเซ็กแบบนี้แหละเสน่ห์แรง โอ้ยขำเจ้า รีบกินเร็วโอ้ไม่กินแล้วพอแล้วแต่ตั้งมาเป็นพ็อปเฉย
แล้วบอล
อยากเห็นหน้าพิงพลอยอะไรอ่ะ
อ๋อ
ลงมาคอกี้ได้ไหม ส่งมาทำไมเก็บไว้ก็ได้มีเพื่อนกินหรือไม่ กินไม่ลงนะครับคือแอบกินเบอร์เกอร์ไป ชิ้นหนึ่ง พี่ได้แสดงหนังท้าชนไหมไม่ได้แสดงครับอันนั้นพี่แบงค์วงแคสหรือเปล่า
ไม่มีอะไรไม่ได้พูดถึงเลย
เห็นเราไหม คุณอูเหรอ อยากเห็นหน้าผิงไฟ
คือร้านให้กินอ่ะเนาะ
ดูอิ่มๆขึ้นนะ
ให้กินอ่ะเนาะ
ครับ จริงๆก็คืออ้วนนั่นแหละ
ผมวายไม่ของ
พี่ยูโรคือผู้เข้าประกวดคนต่อไป
พนักงานในบริษัท
ใช่
โอ้ยเป็นเท่าแก่ในโตมีบริษัทของเขาเอง
โอ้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 กาแล็กซี่พี่น้ำผึ้งโอ้ยขอบคุณกาแล็กซี่พี่น้ำผึ้งครับ
เผ็ดอ่ะ
โอ้ได้กาแล็กซี่แล้วมาเนี่ย
ทำไมร้านสุดเซเว่น
อะไรอ่ะกล้วยทอด
กล้ามไม่มีแต่อยากโชว์แอคไปงั้นแหละ
มันไม่เห็นหรอก
ได้แสดงหนังไหมคะ
เดี๋ยวกูงงเพราะว่าเดินแบบ
ไลฟ์คุณยูถามแนวคนอื่นรวยแล้ว
กินได้ปะ
น่าจะไม่เห็น
อันนี้ของพอใช่ไหม
หล่อกันแบบข้าวจืดไปเลย love love หล่อจังอ้าย
เอาอะไร
มันกับแมนน่ะแหละ
ยัง
ก็บ่เถียง ก็บ่ได้เถียงจักคำ เทพครับ
ยาย
ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพ ผมเป็นแบบเป็นเด็กในเมือง
หนู
หล่อเท่มีสไตล์เด็กแบงคอกนี่
บอกว่าไม่ใส่น้ำตาล มีคนซื้อลงซื้อน้ำให้กิน หนู
ดารามาไลฟ์สดน่ารัก
<laughs>